คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกกี้หวานเจี๊ยบนะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe ให้มุกด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเนาะ วันนี้เราอยู่กันที่เกม
Okay.
Circus Delight นะคุณผู้ชมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยสำเนียงอาจจะไม่ถูกต้อง <laughs> เป็นคนลาวอ่ะคุณผู้ชม คือนี่ไม่ได้บูลลี่นะก็คือมุกเป็นคนอีสานก็คือบ้านมุกก็จะคือเขาจะเรียกว่าคนลาวจังสินะอ่ะไปดูตารางการจ่ายเลยละกันตารางการจ่ายสัญลักษณ์ตัวนี้คือ scatter นะคุณผู้ชมด้านบนสุดส่วนนี้คือ Y เนาะแล้วก็เป็นการจ่ายต่างๆของเขาตามนี้นะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วเขามีแบบคูณสิบสองคูณห้าอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะอ่ะวิธีชนะมีทั้งหมดยี่สิบห้าวิธีนะวันนี้มุกพกทุนมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย เดี๋ยวมุกขอเริ่ม bet ที่ ยี่สิบห้าละกันไปไปกันเลยนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็รอดูนะว่าจะเป็นยังไงโอ้แค่รองเท้านี่บวกมาเยอะอยู่นะคุณผู้ชมบวกเยอะอยู่ รอลุ้นไปเลยทีนี้โอ้ scatter หนึ่งตัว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 โอ้โหเราเลื่อนผ่านไปเยอะมากแต่ไม่เข้า scatter เนี่ยหนูตั้งสามแถวนี่ต้องเข้าสักแถวแล้วหยุดโอ้โหไม่หยุดด้วยไม่เข้าเลยอ่ะมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมคลิปนี้ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมถ้ามันจะสั้นเกินถ้ามันแตกแล้วเราก็ต้องไป <laughs> ขอแสดงความยินดีเลือกปืนใหญ่เนี่ยมุกไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยชนะอู้คูณสิบสองตัวคูณอันนี้สิบสองหมุนฟรีนะคุณผู้ชมตัวคูณทีเนี้ยอ่ะตัวคูณขอเลือกอันนี้แล้วกันอันแรกตัวคูณห้าโอ้โหถ้ามุกเลือกอันกลางเนี่ยน่าจะได้คูณสูงสุดสตาร์ทที่คูณห้าหมุนฟรีสิบสองครั้งนะคุณผู้ชมไปกันเลยอุ้ยดีๆหน่อยนะเนี่ยโอ้คูณห้าเลยนะเนี่ยอ่ะบอกมาห้าสิบอ๋อเขาจะคูณห้าตลอดไปนะคุณผู้ชมเขาจะไม่ได้แบบเพิ่มขึ้นนะเนี่ยอ่ะเป็นรางวัลก้อนโตไปแล้วตอนนี้เราจะไม่กดนะให้เขาไหลไปเลยไม่ถึงพันปะเนี่ยเอ้าคุณผู้ชมมันเก้าร้อยแล้วนะรางวัลระดับเมกะไปแล้วตอนนี้อ๋อบวกมาที่รางวัลระดับ super mega โอ้ก็บวกมา หนึ่งพันสามร้อย นะก็เยอะนะเนี่ยเอาไปกันต่อคุณผู้ชมเหลืออีกสี่ครั้งมุกขอดีๆหน่อยนะอย่าหมุนนานสิใจคอไม่ดีใจคอไม่ดีใจคอไม่ดีคุณผู้ชมทำไมมันหมุนนานอย่างนี้อ่ะอุ้ยมุกกลัว <laughs> อย่าเด้งของเราออกนะเนี่ย นี่คุณผู้ชม อ๋อเป็น วาย มา บวกมา สองร้อยห้าสิบ ไปกันต่อ เหลืออีกสองครั้ง มุกขอได้ดีๆหน่อย ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โห เรียบร้อย แต่ว่าเราก็บวกมาเยอะอยู่นะคุณผู้ชม แล้วบวกมาทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะ ก็คือเนี่ยเรามาในทุน หนึ่งพันห้าร้อย เราก็ได้กลับไป หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเท่าตัวถือว่าคุ้มแล้วนะ แต่ว่าอามุกขอลองกดให้คุณผู้ชมได้ดูอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าแบบทำไมมาไวไปไว ไปกัน ไปกัน มุกรอลุ้นเป็น วาย อ่ะ ตอนนั้นคือตาแรกที่มุกได้มันเป็น วาย มา คุณผู้ชมดีอยู่นะ นี่ไงเป็น วาย มาอีกแล้วบวกมา ห้าสิบ นี้คุณผู้หญิงบวกมา เจ็ดสิบ ไปต่อเลย ไปต่อ เป็น วาย มาอีกหนึ่ง โอ้โห รองเท้า ไปเลยจ้ะ โอ้โห บวกมาอย่างดีอยู่นะเนี่ย บวกมาดีอยู่ นี่เป็นพี่ลิงน้อย scatter อีกหนึ่งปะเนี่ย อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง ตัวเดียว โอ้โห ไม่เข้า ถ้าเข้าอีกก็ดวงดีจ้า ไปต่อคุณผู้ชม โห แต่อีกแล้ว ห้า มาห้า เบ็ดไปยี่สิบห้า <laughs> บวกมาห้าสิบห้า ไป อู้ บวกมาห้าแถว ไฟออฟปะคายบวกมาหนึ่งร้อยห้าสิบ คุณผู้ชม scatter อีกหนึ่งตัว โอ้โห เราผ่านไปตั้งสองตัว โอ้ เมื่อกี้เห็นใช่ไหม อ่ะ อีกครั้งสุดท้ายเราจะจากลากันไปแล้วคุณผู้ชม เนาะ ก็เกมนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าใครที่อยากร่วมสนุกก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปร่วมสนุกกันได้เนาะ สำหรับวันนี้มุกขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนนะคุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย